สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์เธอทำอะไรอะ
ฮะ
ทำอะไรอยู่
เคลียร์นะครับโละ
<laughs> คันนี้ค่ะ เคลียร์สายไฟโละสายไฟนะคะ ออกทั้งหมดพร้อมกับติดตั้งใหม่ไปเลยค่ะ
จัดใหม่
จบจบร้อยวัตต์สี่ดวงสองคู่ โอ้โห เป็นไงล่ะกับยามยามาฮ่าว่า Honda NC เจ็ดห้าศูนย์ นะคะอ่า เอาละค่ะ คันนี้ค่ะกับร้อยวัตต์สี่ดวงจบเลยกับ NC เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้แยกสวิตช์ค่ะ ข้างบนขาวข้างล่างเหลือง ข้างล่างเหลืองข้างบนขาวได้หมดเลย แต่เวลากดพาร์คไฟสูง จะติดพร้อมกันเลยสี่ดวง
แป๊บนะเอาอีกแล้ว
แต่เวลาพาร์คไฟสูงเนี่ยจะติดพร้อมกันเลยสี่ดวงแบบนี้นะคะ นี่นะคะกับ NC เจ็ดห้าศูนย์ เตรียมตัวออกเดินทางคันนี้จะเดินทางกลับโคราชนะคะ นครราชสีมานะคะ ติดตั้งแบบนี้เลยค่ะ นี่เป็นขาจับที่แคชบาร์ตรงรุ่นไฟสปอร์ตไลท์ร้านขวัญนี่แบบนี้เลยส่วนสวิตช์สวิตช์อยู่ด้านนี้ค่ะ แยกไปเลยค่ะ คู่บนคู่ล่างที่ชัดเจนนะอ่าลำแสงเราคงเห็นกันเบื่อแล้วแหละนะ เป็นประมาณนี้เลยอ่ะเอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอร์ตไลท์ค่ะ ก็มาร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลย โอเค อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะคะ ตอนนี้มีแจกรางวัลด้วยนะคะ ไปอ่านรายละเอียดได้เลย โอเค สวัสดีค่ะ